คุณแม่จะตีหนูอ่ะ <laughs> แม่จะตีน้องแหม่ม น้องแหม่มนิสัยไม่ดีขึ้นทุกวันทุกวันละ อร่อยไหมคะ หนูเลียหมดเลยเหรอคะหนูล้างจานเหรอคะ หนูไม่ได้ล้างหนูไม่ได้เลียค่ะหนูล้างจานค่ะคุณแม่จะได้ไม่ต้องล้าง <laughs> หนูเลียผลับเลย <laughs> เลียผลับเลย ให้กายเก่าใกล้กัน สองเชื่อมโยงผูกพัน ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น ไอรัก อุ่นระมุนขอน้ำนมอุ่น อยาก ให้ลูกกลืนกิน แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ ใครวะขโมยควายไป บอกนิดเถอะนะคนดี บอกพี่สักคำ งามคำที่บา สวัสดีนะคะ กินข้าวทานข้าวด้วยกันนะคะเช้ากลางวันเย็นตอนนี้นั่งทานกาแฟอยู่ค่ะ ทานอยู่ก็มายกมาเลยนะคะ จะบอกข่าวให้นะคะวันนี้ได้ <coughs> จากการที่ FC มาช่วยกันดูนะคะ วันนี้ได้34 ชั่วโมงค่ะไอ้44 ชั่วโมงค่ะ <coughs> 44 ชั่วโมงค่ะ ถือว่าโอเคนะคะ วันนี้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งได้44 ชั่วโมงขอบคุณนะคะ ที่มาช่วยกัน ดู เป็นเพื่อน ฉัน นี่ ฉันรักเธอเหมือนดังดวงชีวา ไม่เคยจะคิดเลยว่า เมื่อวานนี้หนูไม่สบายแล้วหนูก็ไม่มาหาแม่แม่ก็ตกใจ เอ๊ะหนูไม่สบายเนี่ยหนูตายไปก็ดีเหมือนกันนะแม่จะได้หมดภาระ <laughs> จริงไหมคะ วันนี้หนูหายแล้วหนูก็มายุ่งกับแม่อีกวันไหนหนูไม่สบายหนูก็ไม่ยุ่งวันนี้มายุ่งอีกแล้ว <laughs> ใช่ค่ะคุณแม่ถ้าหนูหายหนูจะยุ่งกับคุณแม่หนูจะรังควานคุณแม่ <laughs> คุณแม่ทำอะไรหนูก็จะรังควาน <laughs> ถ้าหนูหายแล้วหนูจะรังควานถ้าหนูไม่ ไปนอนของหนูอยู่คนเดียว หนูรังควานคุณแม่พอแล้วนะคะรังควานพอแล้วนะคะคุณแม่ ต้องการที่ ปลีกวิเวกต้องการอยู่คนเดียวไปไปเถอะไปค่ะคุณแม่ต้องการรับประทานกาแฟแบบ ปล่อยอารมณ์หน่อยแล้วเรียกขอจิบกาแฟหน่อย กินไหมกินไหมอ่ะเดี๋ยวแม่จัดให้เจ้าหนึ่งอ่ะกินกาแฟ กินข้าวแล้วกินกาแฟด้วยเอาไหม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 เอาทุกอย่างเลยไหมทุกอย่างเลยไหมคะทุกอย่างเลยทุกอย่างค่ะคุณแม่ ทุกอย่างจานหนึ่งค่ะ <chuckles> เหมือนเดิมค่ะคุณแม่ หนูต้องการเหมือนเดิมเหมือนเดิมหนึ่งจาน หนูไม่เคยมาหนูสั่งเหมือนเดิมเลยนะเหมือนเดิมอะคนขายจะรู้ไหมเนี่ยว่าเหมือนเดิมคืออะไร เหมือนเดิมเหมือนไอ้โต๊ะข้างๆอะฮะไอ้โต๊ะข้างๆมันสั่งเหมือนเดิมหนูก็เหมือนเดิมมันทำยังไงโต๊ะข้างๆทำเหมือนหนูเลยค่ะคุณแม่ <chuckles> หนูไม่มีหนูปัญญาอ่อนค่ะหนูไม่รู้จะสั่งอะไรหนูสั่งเหมือนเดิม <chuckles> สั่งเหมือนมันเลยแหละ <chuckles> ทำเหมือนมันนั่นแหละ <chuckles> มันกินอะไรหนูก็กินด้วย <chuckles> ใช่ไหมคะใช่ค่ะคุณแม่แล้วหัวหนูเปื้อนอะไรเนี่ย หัวหนูเปื้อนอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าไปชุกอะไรมาเนี่ย เหมือนเดิมจานหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมหนูไม่เคยมาหนูสั่งเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนมันเลยอ่ะเขาทำให้อะไรให้มันหนูก็กินเหมือนมัน <chuckles> หนูปัญญาอ่อนใช่ไหมหนูไม่มีความคิดใช่ไหม หนูก็ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ อะไรอร่อยหนูก็ไม่รู้เนี่ยมันต้องอร่อยอ่ะของเหมือนเดิมของมันต้องอร่อยอ่ะหนูว่านะ หนูว่าของมันต้องอร่อยอ่ะไม่งั้นมันไม่สั่งเหมือนเดิมหรอกถ้าไม่อร่อยมันก็ต้องสั่งแบบ เอาของใหม่ครับของใหม่ของใหม่ อืม อยากกินกาแฟแม่ใช่ไหมทำไมมันมืดๆนะไม่เข้าใจเลย เกิดอะไรขึ้นนะถึงที่มืดอย่างนี้โลกนี้ โลกนี้ทำไมมืด ขอปรับนะขอปรับหน่อยนะคะขออนุญาตนะคะ ทำไมมืดอ๋ออ๋อโอเคโอเคมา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  ก็ยังชั่วแล้วอยู่สี่คือสั้น